ครับผมเฟิร์สชยพลคงคาวิทูลครับ
มาชัชวัฒน์ครับ
ผมข้าวหอมนะครับ
ผมชันฉลาดครับ
ผมเจมี่เชียร์ทิพย์ไรอันนะครับ
ผมเฟิร์สสุภกรเมตตาธนิกุลครับ
วานเนซ่า วานเนซ่า จูลี่โรบินสันค่ะ
เบลล่าค่ะ เบลล่าพลิสาไพบ้านแพ้วค่ะ
หยกค่ะ ปวราลักษณ์เหลืองลักษณ์ค่ะ
อาลีเลีย อาลีเลียซามานค่ะ
จินค่ะ บุณิกาเตชารัตนโสพลค่ะ
สวัสดีค่ะ เทยากัญญพัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับ เหนือพิรเดชหุ่นทรัพย์ครับ
สวัสดีครับ พวกเราจากรายการ
ALTA Thailand นะครับ
ผมปิ๊กนะครับ ก็จริงๆก็คือเรามีแนวคิดในการที่จะแบบเหมือนเปิดพื้นที่เนาะให้เด็กๆของแบบเนี่ย Gen แบบ Gen Z แล้วก็อัลฟาได้แสดงออก เราก็เลยมองไปที่เรื่องของแบบ acting ให้เด็กๆ ได้มีโอกาสได้เรียน acting จากครู ซึ่งเราได้ครูร่มมาแบบ มาสอนแล้วก็ให้แบบเหมือนใช่ให้ความรู้แล้วก็ มี activity ต่างๆ ให้เด็กๆ ได้ทำเยอะแยะไปหมดเลยครับ ก็เป็นวิธีค่อนข้างที่จะใหม่ พวกเขาจะได้เอาองค์ความรู้อันนี้แหละครับ เพื่อที่จะไปออดิชั่น ในการที่จะเข้าไปแสดง หนังแนวตั้งของเรา ซึ่งมีอยู่ 10 เรื่องเหมือนกัน แน่นอนว่าในรายการนี้จะเห็นอยู่ 4 เรื่อง ครับนั่นคือแนวคิดเบื้องต้นเลยคือ เมื่อมาเรียนแล้วมีความรู้แล้วก็เอาความรู้นั้นไปใช้ งานจริง ๆ อันนี้คือแนวคิดเลยครับ มาจากทุกช่องทางเลยนะครับ จริงๆ ตอนแรกพวกเราก็ตั้งใจเลยว่าเราจะแบบว่าannounce แบบเต็มอัตราเลยคือแบบเชิญชวนคนทั้งประเทศอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่พอแบบสถานการณ์บ้านเมือง มันไม่ปกติ เราก็เลยมีการ scout ในรูปแบบที่ ตรงไปหาเด็กๆบ้างนะครับ แล้วก็มีคนเดินเข้ามาบ้าง แต่หลายคนเราก็รู้จักกันแบบก่อนหน้านี้อยู่แล้วครับ ว่าแบบอย่างเฟิร์สอย่างเงี้ยเราก็รู้จักน้องตั้งแต่แบบตอนเด็กๆเลยเนาะมต้น ฮะอย่างไม้เองก็เจอเมื่อปีที่แล้ว ส่วนข้าวหอมนี้เจอ อันนี้น่าจะนานสุด
นานหน่อยครับ
นี่แบบ6-7 ปี
ครับ ผมคิดว่าอย่างแรกเลยครับได้ เรียนการแสดงได้การแสดงได้การ มากกว่าการแสดงครับ จริง ๆ ผมคิดว่า เรามีพื้นที่อันหนึงที่เราจะได้ สำรวจตัวเองว่า เราร่างกายเราสนิทกับร่างกายตรงนี้ขนาดไหนอารมณ์ แล้วก็ บทต่างๆที่เราจะได้รับเนี่ยครับเราควรจะทำยังไง แล้วผมคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากเลยครับ ที่ การแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมคิดว่ามันเปลี่ยนไปตามเทรนด์ตามกาลเวลายุคสมัยนะครับ มันเหมือนแฟชั่น ก็เลยเหมือนกับว่าเราได้ครูร่มที่เป็นครูที่ นำแฟชั่นนำเทรนด์การแสดงแบบ ไม่ใช่เหมือน method acting ครับเขาแบบว่าใช้การที่เป็นตัวเรานี่แหละ ไปตีความตัวละครอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเป็นอะไรที่ใหม่ ๆ ที่ผมคิดว่าตัวผมเองและน้องๆ หลาย ๆ คนก็ ไม่ได้เรียนมาก่อนแล้วเป็นอะไรที่ ทุกคนยินดีที่จะรับมันเข้าไปในร่างกายครับเพราะว่ามันจะได้ปรับใช้ในชีวิตประจำวันเราได้มากขึ้นแล้วก็ทำให้เราดูเป็นคนที่เก่งขึ้นด้วยครับ
ครับก็คล้ายๆพี่ข้าวหอมนะครับก็คือได้พื้นที่ก็คือรายการเนี้ยเป็นเหมือนการฝึกฝนตัวของผมเองแล้วก็เพื่อนๆทุกคนน่ะในการได้ลอง ทำงานในกองถ่ายรวมถึงการ แบบเรียนรู้ทักษะ skill ต่างๆทางด้านการแสดงที่บางทีเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถนำ skill เนี้ยไปใช้ในการทำงานในอนาคตของเราได้ครับ
ครับก็ถ้าพูดถึงความยากง่ายก็คงจะเป็น ประสบการณ์ใหม่ๆที่ทางรายการได้เตรียมให้เรานะครับการได้พบเจอทั้ง mentor ดีๆในแต่ละสายนะครับนอกเหนือจากการแสดงก็จะมีการปรับบุคลิกภาพนะครับการเรียนรู้การ casting เพื่อจะนำไปใช้จริงในอนาคตครับรวมถึงการพูดด้วยก็เรียกว่ารอบด้านนะครับเป็นการเตรียมตัวน้องๆในรายการทั้ง20คนนะครับให้พร้อมกับการเป็นศิลปินที่ดีครับ
สำหรับโจทย์ที่ยากนะคะก็คงจะเป็นการ ได้ทำงานร่วมกับคนอื่นค่ะ เพราะว่าในการแสดงแล้วก็แม้แต่จะเป็นทีมเบื้องหลังด้วย เราก็ต้องมีการ connect กันอยู่ตลอด ซึ่งเราก็ต้องใช้ skill ตัวนี้นะคะ แล้วก็ประสบการณ์เพื่อที่จะเข้าหาอีกคน connect กับอีกคน เพื่อที่จะให้ทุกอย่างมันราบรื่นค่ะ
สำหรับหนูนะคะคิดว่าการที่แบบว่าต้อง improvise หรือว่าการกล้าแสดงออกค่ะ คือหนูเนี่ยจากประสบการณ์ก็เป็นคนที่กล้าแสดงออกประมาณนึงค่ะ แต่ว่าพอมาเจอแบบเพื่อนๆ คนใหม่ๆ 20 คนไม่ก็แบบว่าคุณครูที่มีความสามารถมีความรู้อะค่ะ พอมาได้เจอจริงๆ ก็รู้สึกว่าเกรงแล้วก็กลัวไม่แน่ใจว่าต้องแบบทำยังไง ต้องทำอย่างนี้ถูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าการกล้าแสดงออกเนี่ยมัน ยากแต่ก็รู้สึกว่า ทำมารายการนี้ค่ะ มันช่วยให้หนูกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ
สำหรับหยกแล้วก็ จะเป็นในเรื่องของการแสดงแล้วก็การเข้ากับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอะค่ะคือด้วยความที่เราไม่ได้รู้จักกันเลยการที่เข้ามาทำงานตรงเนี้ยค่ะมันก็ต้องมีการคุยแล้วยิ่งเราเนี่ยก็ต้องมีการเล่นด้วยกันมีเป็นทั้งกลุ่มแล้วก็เป็นคู่อะค่ะมันยิ่งต้องคุยกันมากขึ้นแล้วก็ทำความรู้จักกันมากขึ้นค่ะ
หนูชอบทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่า <laughs> มารายการนี้มันทุกอย่างสนุกทุกอย่างมันคืออะไรที่ ประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ in new things new lessons ค่ะ หนูชอบ ทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อ โจทย์ที่ยากก็คิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการแสดงอารมณ์มากกว่าค่ะบางทีแบบ เป็นอารมณ์ปกติที่ในชีวิตประจำวันเราไม่ได้ใช้อะค่ะแต่พอเราได้ไปเรียนเรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้อะไรเยอะมากในสิ่งที่แบบเราไม่เคยได้ทำค่ะแบบการที่ได้เข้ามา ในรายการนี้เป็นอะไรแบบว่า ใหม่ๆมากค่ะแบบเราได้เรียนรู้หลายมิติของการทำงานในวงการมากเลยแล้วก็ได้นำมาปรับใช้กับตัวเองด้วยค่ะก็รู้สึกว่า ทุก mission ที่เราทำเนี่ยท้าทายมากค่ะแต่ว่าเราก็ผ่านมาได้แล้วค่ะทุกคน <laughs> ค่ะ
สำหรับหนูหนูคิดว่าเป็นการท่อง monologue ค่ะแล้วก็บวกกับ acting สิ่งนี้หนูรู้สึกว่าที่มันยากคือการที่เราต้อง acting ต่อหน้าครูแล้วก็เพื่อนๆที่เหลือด้วยทำให้รู้สึกกดดันค่ะหนูก็ได้แสดงเป็นคนแบบท้ายๆก็ยิ่งแบบว่าเริ่มกดดัน แต่ว่าสิ่งที่ได้ก็คือการกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าก่อนที่เราจะแบบว่า ท่องบทนี้เราต้องมีความเข้าใจ อะไรบ้างที่ relate กับตัวเองด้วยเหมือนกันค่ะ ใช่
ก็ ครับผมมาแล้วก็ได้เจอทุกคนทั้ง 20 คน ทุกคนนี่มีความแปลกใหม่สำหรับผมมากเลยครับ ทั้งนิสัยทั้งบุคลิกภาพ ก็คือผม <laughs> เอ้าผมดีใจที่ได้เจอทุกๆคนพี่ๆทีมงานครับผม แล้วก็ ขอทวนคำถามใหม่ได้ไหมครับ <laughs> ประสบการณ์ใช่ไหมครับ ครับ ก็ ผม ไม่เคยเรียนการแสดงมาก่อน ไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับภาพยนตร์หรืออะไรเลยครับผม พอได้มา เรียนการแสดงมันทำให้ได้เห็นว่าการแสดงมันไม่ใช่แค่แสดงออกไปอย่างเดียว มันต้องเข้าใจ ลึกข้างใน แล้วก็ทั้งเรื่องน้ำเสียงความคิดต่างๆ การแสดงออกทุกอย่าง มันสำคัญมากๆครับผม มันไม่ได้ใช่แค่แบบเรื่องการแสดงอย่างเดียว แล้วก็ การเดินแบบ อะไรต่างๆ มันคือบุคลิกที่ดาราหรือว่าศิลปินทุกคนจะต้องมีครับผม
ให้เรา
ผมคิดว่าถ้าแปลกสุดก็น่าจะเป็นผมไหมอะ
ทำไมถึงมองว่าแปลก กับคนอื่นหรือว่ายังไง
อย่างแรกก็คือผมเนี่ยแปลกอย่างแรกสำหรับผมเลยคือชื่อครับผม เนี่ยก็มีเทย่าเทวาอะไรอย่างงี้ครับผมไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ แล้วก็ ปกติผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อย make friend กับใครเท่าไหร่ แต่ว่าพอได้มาเจอทุกคน มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากเข้าหาทุกๆคนทั้งหมดครับผมทุกคนมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันไปที่ผมไม่เคยเจอมาก่อน ครับ
แล้วพอได้ลองเข้าดูแล้วเขาตอบรับเราต้อนรับเรายังไง ต้องปรับไหมต้องปรับตัวกับเพื่อนไหม
ก็ช่วงแรกผม คือช่วงแรกผมก็เข้าไปด้วยมารยาทที่ดีครับผม <laughs> ช่วงแรกผมยังเข้าไปด้วยมารยาทที่ดีหลังๆก็เริ่มเป็นตัวเองมากขึ้น ซึ่งจริงๆ ที่นี่ALTA Thailand เนี่ยพิเศษ อย่างหนึ่งสำหรับผมคือ ผมสามารถเป็นตัวเองได้เต็มที่มากๆ ทุกคน รักตัวผมในแบบที่เป็นผมถึง มีหรือเปล่าคนที่ไม่รักผม <laughs> แต่ผมรู้สึกว่าผมอยู่ที่นี่มันทำให้ผมได้เป็นตัวเองครับผมมีความสุขที่ได้มาที่นี่ทุกๆรอบ ครับ
ที่มองไว้จากรายการก็ มองเห็น นักแสดงครับ ใช่ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งเหมือนกันเพราะว่าต้องใช้การวิเคราะห์แล้วก็ทำความเข้าใจ มากๆเลยครับ
แล้วตอนนี้เรารู้สึกว่า มันก้าวผ่านตรงไหนไปแล้วบ้างสำหรับเรา
อาจจะเป็นกำแพงของความกล้าบางอย่างใช่ครับที่เราต้องทำอะไรสักอย่างประมาณนั้นครับ
แต่ทำได้โอเคแล้วหรือว่ายังต้องแบบ
ยังครับยังต้องฝึกฝนอีก อาจจะเยอะครับเยอะเลยครับ
นี่พูดได้เยอะแล้วนะ แต่ไม่อยากพูดเยอะกว่านี้คือรู้สึกลุ้นเอาใจช่วยมาก คืออยากเวททั้งสองคนนี้แบบ
อ่ะ
คือสำหรับผมก่อนที่ผมจะก้าวเข้ามาในรายการนี้ใช่ไหมครับผมเป็นคนที่อาจจะไม่ได้มั่นใจตัวเองในด้านวงการหรือว่ามั่นใจตัวเองในด้านการแสดงในงานศิลปะแต่พอผมได้มาเจอพี่ปิ๊กแล้วก็ได้มาเรียนผ่านครูที่มีความ professional มากเก่งมากๆหลายท่านก็ มันทำให้ผมมั่นใจขึ้นในด้านการแสดงหรือว่าแม้กระทั่งการปฏิบัติตัวในเซตหรือว่าในกองหรือแม้กระทั่งวันนี้ที่ผมมาถ่ายกับพี่ผมก็ได้เรียนรู้ว่าแบบผมจะตอบคำถามยังไงให้มัน ถูกต้องให้มันมีมารยาทก็รู้สึกว่า <laughs> ก็ ครับผมรู้สึกว่าตอนนี้มีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็อยากเห็นตัวเองเดินทางในเส้นทางนี้ต่อไปในเส้นทางนักแสดงครับผม
เองเป็นนักร้องครับ <laughs> คือผมไม่ค่อยชอบเสียงตัวเองแต่พออยู่ในรายการนี้เสียงผม มีคุณค่ามากฟังจาก ไม้ที่พูดคำหนึ่งชื่อผมเมื่อกี้ <laughs> คือจริงๆจากจริงๆนี่เป็นส่วนหนึ่งของ น้องๆที่ร่วมรายการนะครับผมว่าสิ่งที่ทีมงาน Alta พยายามทำที่สุดก็คือพยายามเชื่อมฝันให้กับน้องๆทุกคน ให้ได้แบบไปอยู่ในจุดที่พวกเขาแบบ หาความสำเร็จเจอ เพราะในวันแรกที่เราเจอเขาพวกเขาอาจจะรู้สึกแค่ว่าหน้าตาดีแต่ว่าในวันนี้พอพวกเขาได้มีความรู้แล้วผมมีความรู้สึกว่าแบบ เขากล้ามากขึ้นเหมือนเรามักจะพูดเสมอว่าแบบความมั่นใจทำให้แบบทุกคนบินได้ แล้ววันนี้ผมว่าความรู้ที่ครู ที่ใส่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นครูสอนพัฒนาบุคลิกภาพด้วยเนาะ
ครับผม
เดินแบบครูเรื่อง voice สำหรับการแสดง แล้ว acting คุณโชคดีมากที่คุณมีทั้งครูร่มแล้วก็
พี่คิม
พี่คิม
อืม
เนาะแล้วก็แบบคนที่มารันรายการด้วย
ใช่ครับ
พี่เจี๊ยบก็เป็น showrunner ที่เก่งมากๆแล้วก็ผมดีใจที่สุดก็คือทุกคนเนี่ย professional เหล่านั้นนะฮะรักเด็กๆรักลูกๆทุกคนเลยเห็นเรารู้สึกชื่นใจครับ ก็ เราจริงๆรายการก็ถ่ายเสร็จไปสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะพอนี้แบบไม่เจอพวกเขาประมาณ2 เดือน แล้วกลับมาเห็นแล้วแบบอุ้ยทำไมโตเร็วขนาดนี้เหมือนแบบว่าเราเหมือนปลูกต้นไม้เราเผลอไม่ได้รดน้ำต้นไม้แต่กลับมาต้นไม้ สูงแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะงอกงามแล้วคิดว่าแบบอยาก ให้ทุกคนได้ดูรายการนี้เลย เพราะว่าพัฒนาการของพวกเขา จะได้เห็นพวกเขาเองนำเอาความรู้จากการแสดงเนี่ยมา ออดิชั่นเพื่อที่จะเป็น นักแสดงรับบทในแนวตั้งของเรา ก็คิดว่าถึงตรงนั้นแบบทุกคนแบบคงจะได้ เนาะคือได้ดูอะไรที่มันสดใสสดใหม่จริงๆ อยากให้ทุกคน
เห็น
รอดู
เห็นติดตามก็ ผมเข้ามาในรายการนี้โดยที่มีเป้าหมายว่าอยากจะเป็นนักแสดงครับก็คง เป้าหมายต่อไปก็คงอยากจะเป็นนักแสดงแล้วก็อยากจะเป็นนักแสดงที่ดีขึ้นแล้ว ผมคิดว่า ในรายการนี้และตัวทั้ง รวมถึงอาปิกเองแล้วคนในกองทุกคนก็สอนว่ามันก็คือ artist นักแสดงก็คือคนของ public อะไรอย่างเงี้ยครับเราควรจะมีความรับผิดชอบให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คิดว่า มัน เชื่อมไปที่โชว์ก็คิดว่า มันสอนมากกว่าการแสดงครับมันสอนการที่คนคนหนึ่งจะ เป็นคนธรรมดา แล้วจะมาอยู่ข้างหน้ากล้องมาเป็นคนที่ทุกคนรักและเอ็นดูเนี่ยมันควรจะ วางตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ได้เรียนรู้จากนั้นจาก บทเรียนนอกเหนือจากที่ครูทั้งหมดสอนด้วยครับ
ครับพี่ข้าวก็พูดเกือบหมดแล้วนะฮะแต่เอาเป็นว่า <laughs> ผมก็อยากจะทำตามฝันของผมต่อให้สำเร็จครับก็คือผมอยากเป็นนักแสดงที่แบบ ทุกคนรัก ไม่มีคนเกลียดอะไรอย่างเงี้ยอยากอยู่ในใจของคนทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ครับ
ครับก็คิดว่าการที่ทุกคนในรายการจะก้าวไปเป็นศิลปินที่ดีได้ในอนาคตครับนอกเหนือจาก skill ความรู้แล้วก็สิ่งต่างๆที่ครูมอบให้แล้วก็ที่พี่จ๊อบจะบอกตลอดคือเราต้องเป็นคนที่ทุกคนอยากทำงานด้วยไม่ใช่แค่คนเก่งครับคิดว่าที่รายการให้เรามากกว่าความรู้ความสามารถคือทัศนคติในการเป็นศิลปินที่ดีครับในอนาคต เพื่อเราจะสามารถส่งความสุขต่อให้คนที่ดูเราได้ครับผม
ค่ะก็อยากเป็นทั้งนางแบบแล้วก็นักแสดงค่ะ แล้วก็คงอยากเห็นตัวเองเป็นคนที่มีแต่คนอยากทำงานด้วยแหละค่ะ <laughs> แล้วก็จากรายการนี้ก็คงทำให้เราได้เห็นแล้วว่าการทำงานมันเป็นยังไงค่ะ ก็คงจะหยิบตรงนี้ไปต่อยอดเรื่อยๆค่ะแล้วก็เป็นตัวเองในอนาคตที่ฝันไว้ค่ะ
สำหรับหนูนะคะหนูอยากเป็นศิลปินแล้วก็นักแสดงด้วยค่ะรู้สึกว่าที่แบบว่ามารายการ ALTA Thailand เนี่ยที่ได้เรียนทั้งคลาสแล้วก็การแสดงเนี่ยรู้สึกว่ามันไปใช้ได้จริงๆในชีวิตประจำวันของหนูค่ะคิดว่าเอาอันเนี้ยไปต่อยอดได้เป็นสิ่งที่เราอยากเป็นได้ค่ะ
ค่ะก็สำหรับหยกแล้วนะคะก็คือเป้าหมายมันชัดเจนมากขึ้นว่าเราอยากเป็นนักแสดงที่ดีแล้วก็ถ่ายทอดตัวละครนั้นผ่านตัวเราได้มากขึ้นนะคะเพราะว่า skill มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการแสดงแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า อยากเป็นคนที่ทุกคนเนี่ยอยากทำงานด้วยซึ่งเราก็จะต้องมีทั้งมารยาทแล้วก็ทัศนคติที่ดีในการทำงานมากขึ้นค่ะก็เลย ยังมีสิ่งที่ต้องพัฒนาอีกเยอะแต่ว่าก็จะพัฒนาเรื่อยๆขึ้นไปค่ะเพราะว่าเป้าหมายของเราเนี่ยก็ชัดเจนแล้วว่าเราอยากเป็นนักแสดงค่ะ
หนูอยากเป็นนักร้องแล้วนักแสดงค่ะ ตอนเข้าวงการนี้หนูคิดแต่อ๋อหนูอยากจะร้องเพลงค่ะหนูอยากจะทำแต่สิ่งนี้ค่ะแต่ ตอนหนูมา experience หนูก็เห็นว่าหนูก็อยากแสดงในหนังแล้วหนูก็ realize ว่าภาษาไทยมันสำคัญมากๆเลยค่ะแล้วถ้าหนูอยากจะ reach this objective ค่ะเป็นนักร้องเป็นนักแสดงต้องฝึกภาษาไทยค่ะ
ค่ะเป้าหมายของหนูก็คือการเป็นนักแสดงเหมือนกันค่ะ รู้สึกว่าชอบการแสดงมาตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วค่ะแล้วพอได้เข้ามาในรายการนี้ได้มาแบบฝึกทำจริงๆในสิ่งที่แบบเราไม่เคยได้ทำอะค่ะรู้สึกว่าแบบมันมีอะไรอีกหลายอย่างมากที่เราต้องรู้ค่ะแล้วก็นำไปใช้ได้จริงๆกับแบบความฝันแล้วก็เป้าหมายของเราอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากเป็นนักแสดงอยากทำตรงนี้แล้วก็อยากนำทุกอย่างที่แบบได้เรียนมาไปต่อยอดค่ะในอาชีพของตัวเองค่ะ
ถ้ามีบทสักบทหนึ่งอยากเล่นบทประมาณไหน
เอาล่ะ <laughs> ค่ะอาจจะเป็นนางร้ายหรือเปล่า <laughs> อย่างนั้นเพราะว่ามีแต่เพื่อนบอกว่าเล่นบทร้ายแล้วดูเป็นตัวเอง <laughs> อย่างนี้ค่ะ
แสดงว่าออร่ามันออก
นิดนึง <laughs> ค่ะ
ชม
ขอบคุณค่ะ
เป้าหมายของเทย่านะคะก็คือการอยากเป็นนักแสดงที่ดีค่ะแล้วก็บวกกับการเป็นศิลปินไปด้วยค่ะเพราะว่าส่วนตัวก็ชอบเต้นร้องเพลงเหมือนกันค่ะ
มีเพลงแนวไหนอยากร้องอยากเต้นเป็นพิเศษ
ถ้า
โชว์ไหม ขอผมไม่ก่อน
อาจจะยัง ไว้ก่อน
อาจจะต้องรอติดตามต่อไปค่ะเพราะว่า ในรายการของเราก็มี
อืมให้ไปดูกัน
ศิลปินเล็กๆเหมือนกันนะคะใน EP แอบ spoil ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครอยากเห็นเต้นหรือว่าร้องต้องไปดูในรายการ
ใช่ค่ะ
ช่วงไหนเวลาไหนวันไหนบ้างครับ
ก็รายการ ALTA Thailand นะคะก็ ทางช่อง 3 ค่ะกด 33 เวลา 4 ทุ่ม 25 ค่ะหลังข่าวสามมิตินะคะยังไงก็ฝากพวกเรา 20 คนด้วยนะคะ
ก็เป้าหมายของผมนะครับผมอยากจะเป็น นักแต่งเพลงแล้วก็เป็น นักแสดงที่เก่งที่สุดในโลกครับผมหรือว่าจักรวาลเลยก็ได้เอเลี่ยนก็สู้ผมไม่ได้ครับผม
รู้จักไหมรู้จักลีโอนาร์โด
ลีโอนาร์โดดาวินชีเหรอครับ
เป็น ศิลปินแล้วก็ศิลปะเอาโอเค
ครับผม ก็ผมอยากจะเป็น นักแต่งเพลงแล้วก็ นักแสดงที่ ไม่จำเป็นต้องเก่งก็ได้เมื่อกี้ผมพูดเล่นนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเก่งแต่ก็อยากจะทำงานกับทุกคนแล้วก็มีความสุข ในเวลาที่ทำงานตลอดครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่ผมคิดว่ามันจะทำให้ผมมีความสุขได้ ครับผมแล้วก็อยากจะทำให้ทุกคนที่เห็นผมไม่ว่าจะฟังเพลงของผมหรือว่าดูการแสดงกับผมเนี่ย <coughs> ผมอยากให้คนดูของผมเนี่ยเขาลืมทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขาไปเหมือน ไม่ ก็อาจจะไม่ใช่แล้ว <laughs> ก็ถ้าเห็นภาพสมมุติก็คือเวลาผมได้ดูศิลปินที่ผมชอบผมก็จะ ลืมสิ่งที่เครียดหรือว่าสิ่งที่เสียใจในชีวิตตลอดมาแล้วก็ enjoy กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมอยากจะเป็นศิลปินคนนั้นที่ทำให้คนอื่นรู้สึกแบบผมได้ประมาณนั้นครับผม
แล้วถ้าจะเขียนเพลงให้ตัวเองร้องเป็นเพลงแนวไหนดี
ผมจะชอบเป็นเพลงแนว R&B แล้วก็ Hip Hop ครับผม
แล้วถ้ามีโจทย์ให้หมอลำมาได้ไหม
อะไรนะหมอลำเหรอครับ
โจทย์เป็นหมอลำเป็นแบบ
อืม
เพลงสายอีสานได้ไหม
อันนี้ก็อาจจะใช้เวลาประมาณสัก30วิก็แต่งได้แล้วครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ถ้างั้นขอตัวแทนครับฝากถึงรายการ
Sorry to present
ครับผมก็ ALTA Thailand Season 1 นะครับ แต่ละ EP ก็จะเห็นพัฒนาการของน้องๆทั้ง 20 คน ครับ แล้วก็ผมว่าคนดูก็จะได้เรียนรู้กับพวกเราไปพร้อมๆกัน ว่าคนหนึ่งคนที่จะเป็นนักแสดงที่ดีนะครับ ควรจะเป็นยังไง และนักแสดงที่เก่งนะครับ ควรจะเป็นยังไง ครับ แล้วเด็กๆน้องๆทุกคนน่ารักหมดทุกคนเลยครับ มี character ที่แตกต่างกัน แล้วผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะ อินและก็เอ็นดูน้องๆทุกคนได้ด้วยครับ แล้วก็เอ็นดูผมต้องคนแรกอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณครับ <laughs> ครับ
ครับ สุดท้ายนี้ก็อยากฝากลูกๆทั้งหมดใน 20 คนนี้เข้าวงการ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ครับ ALTA Thailand ซีซั่น1